When I can't find home, 'cause the stars won't glow.
ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้คือจะมาเริ่มคลิปแบบหน้านี้เลยนะ ไม่พูดร่ำทำเพลงอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่า ไม่มีเพราะว่าค่ะ ก็วันนี้นะคะที่จะตั้งใจจะแต่งเนี่ยนะคะ นั่นก็คือการที่เป็น เกาหลีหรือว่า <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ คือมันไม่ใช่เชิงว่ามันเป็นเกาหลีขนาดนั้น มันคือจะเหมือนกับว่าเบาๆใสๆอาจจะเป็นแอบเป็นเกาหลีได้นิดนึง แล้วก็แต่งหน้าไปมหาลัยได้ด้วยลุคนี้นะคะ คือจะบอกก่อนนะคะว่าที่ตั้งใจจะแต่งเป็นลุคแบบที่สำหรับให้เด็กไปแบบไปโรงเรียนหรือไปมหาลัยได้อะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าน้องสาวดิฉันเองนะคะ นางไม่สามารถที่จะแต่งหน้าได้นะคะ ทั้งที่ตอนนี้กำลังอยู่ปี1ปี2แล้วนะคะ ก็ที่เห็นทำเป็นล่าสุดนั่นก็คือการคัดเบ้าด้วยสีน้ำตาลอ่อน เพื่อให้ดูแบบว่าลึกสวยธรรมชาติ ทำให้ดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าคือเอาจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ส่วนเรื่องราคานะคะ ก็คือจะบอกว่าเหมือนมีคลิปหลายคลิปที่แล้วหรือว่าอะไรนี่แหละ หรือไลฟ์หรืออะไรนี่แหละ คือบอกว่าจะเอาหยิบราคาเบาๆอะไรอย่างงี้นะคะ มาแต่งหน้าแบบราคานักเรียนศึกษาอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ก็แบบคลิปนั้นคือหยิบเบก้าออกมาใช้คือก็งงตัวเองเหมือนกันว่าแบบว่าอะไรวะ คือที่จะพูดเนี่ยคือว่าจะไม่ได้เอาถูกแบบถูกแบบ <gasps> 20 บาทอะไรอย่างนั้นนะคะ คือจะเอาอะไรที่มันดีด้วยนะคะ เพราะถ้าถูกขนาดนั้นเนี่ย แล้วมันไม่ดีเราก็ไม่พูด แต่ว่ามันไม่ได้ว่าถูกแบบมหาศาล แต่ว่ามันก็ไม่ได้แพงแบบเวอร์อะไรอย่างนี้นะคะ คือแบบว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาทา makeup base นะคะ ก่อนเลย วันนี้ใช้ของ Sun Grace นะคะ ดึงอันนี้นะคะทำไมถึงเลือกตัวนี้ใช่ไหม เพราะว่าตัวนี้นะคะมีผสมกันแดดด้วยนะคะ ก็ง่ายดีไม่ต้องแบบใช้อะไรขั้นตอนเยอะแยะนะคะ makeup base ตัวนี้นะคะ ก็จะมีผสมกันแดด SPF 42 นะคะ PA บวกบวกเนาะ ก็ราคาไม่แพง แล้วก็ผสมกันแดดด้วย ก็ใช้ก็เขย่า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 ก่อนนะ ตัวนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ที่พวกโลตัสบิ๊กซีอะไรเงี้ยนะ อันนี้คือก็ อยากรู้อยากลองนะคะ ก็ลองไปด้วยแล้วถ้าสมมติอันไหนดีก็คือจะมาบอกกันนะ ถ้าสำหรับมือใหม่เลยที่แบบว่าไม่รู้ว่า makeup base มันช่วยอะไรนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าจะแบบว่าช่วยให้อะไรที่เราทาต่อไปอ่ะแบบ makeup ติดทนนานมากขึ้นนะคะ ก็คือว่าหน้าไม่หลุดไม่ลอกระหว่างไปเรียนระหว่างขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะ คือมีคนถามนะคะ คือก็จะตอบคำถามไปด้วยเนาะ ก็คือมีคนถามใช่ไหมล่ะว่าทำไมเวลาแต่งหน้าเนี่ยต้องคลุมผ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย กลัวมันเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เข้าใจแบบอะไรประมาณนี้ ก็คือจะบอกเลยนะคะว่าที่คลุมผ้าเนี่ยเพราะว่าเป็นอิสลาม อิสลามเนี่ยต้องคลุมผ้าใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้อัดคลิปหรือว่าอยู่แต่บ้านแต่งหน้าปกติก็ไม่ได้คลุมเนาะ ก็นี้แหละ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะลงแป้งเลยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าวันไหนรีบๆไปเรียนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ ก็อาจจะไม่ทันได้ถ้าสมมติเรามาหลายชั้นหลายขั้นตอนนะคะ วันนี้นะคะก็จะใช้ของ Sun Gate เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ดึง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  ก็แป้งตัวนี้นะคะ ก็โอเคนะ แบบดีเลยแหละ คือมีความคือใช้จริงๆนะคะ ถึงจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าหาซื้อได้ที่ บิ๊กซีโลตัสหรือว่าวัดทรงวัดสันอะไรเงี้ยก็มีขายนะคะ ซึ่งตอนนี้ตอนที่เราไปสอยมานะคะ มันลดอยู่ 20% อีกไปอีกนะคะ ลดแบบลดลงไปอีกจากที่มันถูกอยู่แล้วนะ ก็เห็นว่ากันเหงื่อกันน้ำนะคะ แต่นี่ก็ยังไม่เคยพิสูจน์นะว่ามันกันเหงื่อกันน้ำได้จริงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวจะมาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันนี่แหละเนาะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครจะใช้เป็นแบบว่าวิธีแบบแทนรองพื้นแบบหนาแน่นไปเลยอะไรอย่างนี้นะ หรือว่าแบบต้องการที่แบบปกปิดเยอะนิดนึง ก็คือเราอาจจะเอาสเปรย์น้ำแร่หรือว่าเอาเนี้ยไปชุบน้ำนะคะ แล้วก็มาถูๆๆกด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 มันก็จะได้ layer ที่แบบว่าหนาขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่า รีบจริงๆ เข้าใจคนรีบจริงๆใช่ไหมตอนเช้าแบบรีบรีบรีบปืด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 อย่างนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะปาดไปเลยเนาะ มีความตาดำมากเลยนะคะ ท้ายดูข้างหน้าก่อนแล้วกัน ถ้าตรงไหนต้องการที่แบบว่าให้มันปกปิดมากกว่าเดิมนะคะ ก็กดไปที่ ดึงดึงดึง มีความ อ๋อ แล้วก็เรื่องเล็บนะคะ บอกไว้เลย คือผู้หญิงเนี่ยที่เป็นอิสลามอะเนาะ ก็คือว่าเขาห้ามทำเล็บ นอกจากช่วงหนึ่งของเดือนหนึ่ง มันจะมีช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่ละหมาดไม่ได้นะคะ ก็คือช่วงนั้นเนี่ยสามารถทำเล็บได้หรือว่าอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าใครคิดยังไงนะคะ แต่ว่าถ้าสามีอนุญาตหรือว่าอะไรเงี้ยก็ทำไปเถอะนะคะ ก็คือไปดูรีวิวมาเยอะมากเลยนะคะ ว่าแป้งตัวเนี้ยกันน้ำกันเหงื่อกันทุกสิ่งกันทุกอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองดูนะว่า จริงหรือเปล่า มาค่ะ แล้วก็ไปเตรียมน้ำมาแล้วนะคะ คือเอาจริงๆอ่ะ เห็นคนอื่นเขาแบบเอาน้ำเอาหน้าจุ่มน้ำลงไปเลยนะ แต่ว่านี่ไม่สะดวกไง คือแบบว่าเดี๋ยวผ้าเปียกอะไรเงี้ย ก็แบบ <gasps> เอางั้นจะเอาแป้งจุ่มน้ำให้ดูเลยกันว่าแป้งเนี่ยอนูมันหรือว่าอะไรเงี้ยกันน้ำจริงไหมคะ ถึง 5 4 3 2 เงี้ยวเงี้ยว ดึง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  Amazing ว่ะ อ่ะดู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 เออเหอะมันไม่เปียก จึงดึง มีแต่เคสเปียกนะแต่ว่าแป้งไม่เปียกเลย ไอ้ยา เท่ว่ะโอเคเราลงหน้าลงผิวไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็ต่อไปจะเขียนคิ้วกันนะถ้าเกิดสมมติว่าส่วนตัวน้องเขาเนี่ยเป็นเฟรชชี่ที่แบบว่าเป็นคนที่มีคิ้วอยู่แล้วก็คือนางก็จะแบบว่าปัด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 แค่นี้คือจบแต่ด้วยความที่เราเป็นคนไม่มีคิ้วนะคะเราก็จะมาวาดกันนะคือวิธีการวาดเนี่ยก็ง่ายมากนะคะแป๊บเดียวเพราะว่าอันนี้คือแบบสมมุติสถานการณ์ว่าเรารีบจริงๆนะคะวันนี้นะคะจะใช้ของเคสนะ เคสนี้ก็ดีเหมือนกันนะแบบสีติดดีนะแล้วก็มีหลายสีคือมี3สีคือมันมี3สีใช่ปะอันนี้ก็แบบเขียนคิ้วนี่ก็ไล่ดั้งก็ได้อะไรก็ได้นะคะซึ่งมันก็คุ้มอยู่เพราะว่า ไม่เพราะว่าอะไรอีกแล้วคะ การวาดคิ้วให้เป็นเกาหลีเนี่ยคือแบบเขาจะวาดคิ้วกันตรงใช่ไหมก็นี่ก็จะพยายามตรงที่สุดให้ได้เท่าที่ตรงได้แล้วกันมือใหม่นะคะสำหรับการเขียนคิ้วเนี่ยแต่ก่อนก็คือเป็นคนที่เขียนไม่เป็นเหมือนกันบอกตรงๆว่าเขียนไม่เป็นแล้วเขียนไปเรื่อยเขียนอะไรก็ไม่รู้นะคะซึ่งจนมาค้นพบตัวเองได้ที่หลังนะว่าให้เริ่มเขียนจากตรงที่เป็นใต้ท้องคิ้วก่อนนะคะจากไม่ต้องหน้ามากสักกลางๆก็ได้ไปถึงหางคิ้วถ้าสมมติจะตรงก็ลากยาวแต่ถ้าไม่ตรงก็หักปลายนิดนึงแล้วก็ค่อยมาเขียนข้างบนตรงกลางๆเหมือนกันตึ๊กแล้วก็ลากยาวลงมานะคะแล้วก็หัวเนี่ยมันมีหลายคนหลายเทคนิคเนาะหัวเนี่ยอาจจะเอา cotton bud มาถูหรือว่าเอาสีเนี่ยที่เหลือมาระบายข้างหน้าต่อแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยจะใช้ไอ้ที่มันเป็นเหมือน ที่ถูๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะที่มันถูๆถูๆถูๆอ่ะที่มาอีกฝั่งหนึ่งของคิ้วอ่ะอันนั้นมาถูก็ได้นี่ก็จะแบบว่าให้ความ smooth มากนะคะโอเคนะคะถ้าเกิดสมมติว่าใครต้องการที่จะเพิ่มการไล่ดั้งขึ้นมานะก็จะใช้สีที่2สีที่3เนี่ยก็มาลองทำดูได้อาจจะใช้นิ้วเลยหรือว่าถ้ามีแปรงเล็กๆหรืออะไรเงี้ยก็สามารถได้เช่นกันนะคะ ก็คือเราอาจจะถ้าสมมติว่าแบบอย่างเขาก็คือมือใหม่เหมือนกันนะกับการไล่ดั้งเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่เราแบบไม่ค่อยชอบทำเพราะว่า มันโป๊ะนะคะพอเราได้ออกงานจริงๆแล้วเนี่ยเวลารูปที่แบบสาดแฟลชออกมาหรืออะไรเงี้ยมันทำให้จมูกเราหายทั้งที่ความจริงเราก็โด่งอยู่แต่ว่ามันก็หายไปเลยนะคะเราก็ไปดูคลิปนู่นนี่นั่นหลายคนทำที่เขาจะทำกันนะคะก็คือเอาสีอ่อนๆเลยเนี่ยนะหรือว่าใครชอบเข้มๆก็แล้วแต่มาถูอย่างนี้จึงจึงแล้วก็ขึ้น แล้วก็อาจจะแบบปัดปัดปัดไปทางคิ้วอย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่คนชอบว่าชอบแนวไหนอะไรยังไงนะ โอเคต่อไปแต่งตานะคะวันนี้ก็จะใช้ของ Sungrace เช่นเดียวกันนะคะนี่คือจะใช้ของ Sungrace หมดทั้งหน้าเลยใช่ปะ คือแบบตอนแรกคือหยิบมารวมๆๆอ้าวของ Sungrace หมดเลยนี่หว่าคือวันนี้เลือกจะใช้เป็น palette คือของเขาว่ามีหลายสีอยู่แต่ว่าเราซื้อมาแค่อันเดียวก็คือเป็น BR 21นะคะมันจะเป็นสีโทนที่แบบว่าใช้ได้ตลอดเวลาใช้ได้ทุกวันจะแต่งหน้าจัดหน้าอ่อนหน้าเฟรชชี่หน้าเด็กหน้าใหม่อะไรเงี้ยใช้ได้ตลอดนะคะเพราะว่าสีเขาจะเป็นแบบนี้ตึงตึงคือมันจะมีสีอ่อนสีเข้มสลับกันแล้วก็มี shimmer นิดนึงก็คือแบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันแบบปกติได้นะคะตัวเขานะคะก็จะใช้สีอ่อนนะคะสีนี้ ตึงๆตัวเขานะคะก็จะใช้สีนี้นะมาทาให้ทั่วตาก่อนเลย แล้วก็จะใช้สีนี้นะคะ มาทาให้ทั่วตาเหมือนกันค่ะ เอาจริงการแต่งลุคให้ดูแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคอนแทคเลนส์ด้วยนะถ้าบางคนตาเทามาเลยอะตาเทาแบบแวมไพร์มาแล้วแบบว่าหนูจะแต่งหน้าใสๆค่ะเฮ้ยยูมันเป็นไปไม่ได้ มันอาจจะแบบดูหลอกแล้วแบบว่า ไม่เหมาะสมหรืออะไรอย่างงี้นะคะแต่นี่ก็ไม่เคยสนใจเหมือนกันนะ ต่อไปนะคะก็จะใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมากว่านี้นะคะนั่นคือสีนี้ สีนี้นะเป็นน้ำตาลอ่อนๆแต่ว่าก็ไม่อ่อนแต่ก็เข้มกว่าน้ำตาลที่ลงไปนะนิดนึงนะคะมาทำตรงเบ้าตรงนี้มาทาตรง รอยพับของตานะคะแบบ เห็นไหมตรงเนี้ย นิดนึงนะคะเราดูนะจุ่มตึ๊บอย่างนี้นะ แล้วก็ ปัดออกนิดนึงแล้วเราก็ให้ถ้าเกิดสมมติว่าใครทำไม่เป็นจริงๆนะให้มองตรง มองตรงอย่างนี้นะแล้วก็ดูรอยพับตาใช่ปะแล้วก็ทำอย่างนี้ โอเคพอเราเห็นร่องรอยที่เราได้ทำไว้แล้วนะแล้วก็ซ้ำ แล้วก็สีเดียวกันนะคะมาทาโคนใต้ตา มาทาโคนขนตาล่างด้วยนะคะ ต่อไปนะคะถ้าเกิดสมมติว่าใครจะจบตั้งแต่ตอนนี้ก็สามารถทำได้นะคะนั่นก็คือแบบปัดขนตาเลยหรืออะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะสวยนิดนึงนะคะแบบ หน้านิดนึงหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้เป็นที่เขียนคิ้วเมื่อกี้นะคะแปรงยาวเนาะหรือแปรงสั้นหรืออะไรก็ได้นะคะมาจุ่มสีเหมือนน้ำตาลเข้มนะอันนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้อายไลเนอร์แบบ soft ๆนะคะแบบไม่แข็งจนเกินไปอะไรอย่างนี้นะวิธีนะคะก็เหมือนเขียนคิ้วอะ พยายามทำให้มันชิดกับโคนขนตามากที่สุดนะคะ 3 4 เริ่ม เห็นไหมว่ามันจะดูแบบมีอะไรขึ้นนะคะถึงแม้ว่ามันจะนิดนึงแต่เราก็มีความสุขไง <laughs> ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากวิงหางก็วิงได้นะคะก็แล้วแต่คนชอบนะส่วนตัวเขาเนี่ยจะวิงออกนิดนึง เพราะว่า เราเป็นคนรู้ตำหนิของตัวเองใช่ไหมยิ่งเราเป็นคนตาเหมือนกับตาห่อเข้าไปอ่ะ นั่นแหละถ้าการวิงหางเนี่ยทำให้เวลาเรายิ้มเนี่ยตาเราดูไม่ทู่นะคะ
Follow, yeah, I'm gonna follow. I'm gonna follow your heart.
อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ได้จริงๆนะคะ ก็อันนี้คือเราถือกระจกด้วยไง ก็สามารถที่จะแบบว่าปิดตาเนี่ย แล้วก็ขีดไปเลยอะขีดยาวเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครบอกว่าเฮ้ยไปเรียนน่ะนะ แบบจะต้องแต่งขนาดนี้เลยหรออะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่คนนะคะ ก็อย่างที่บอกไป ก็อย่างถ้าสมมติเด็กปี1ปี2เลยก็จะเห็นหน้าแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถ้าแบบว่าปี3ปี4มันก็จะ up level ขึ้นมาอย่างเพื่อนฉันตอนนี้ปี4นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเห็นนางมากเลยนะคะ แบบคิ้วแบบปึกปึกปึกอะไรอย่างงี้นะคะ มันก็แล้วแต่นะ อย่างแบบปี1ปี2แบบก็อาจจะได้ลุคแบบใสๆแบ๊วๆเบาๆ ถ้าสมมติปี3ปี4ก็แบบ wing eyeliner ติดขนตาปลอมไปอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีใครว่าได้นะคะ มาสคาร่านะคะก็จะมาแนะนำนะ คือมันจะมี Maybelline ตัวนี้นะคะ ที่ว่าแบบธรรมชาติแบบว่าก็ได้อยู่ไปแบบไม่เยอะมากนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ ตื้อดื้อดึงตัวนี้นะคะก็โอเคด้วยความที่หัวมันจะเป็นแบบอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันจะทำให้งัดได้นะคะ ตั้งแต่โคนจรดปลายอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยากให้เก็บตังค์อีกนิดนึงนะคะ ก็จะได้ตัวนี้มานะ ทาตัวนี้ตึ้งดึงดึงส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบมากเลยนะคะ ตัวนี้คือมันมีเหมือนไซส์เล็กด้วยนะ400อันนี้มันคือไซส์ใหญ่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ว่าไซส์เล็กก็มันก็ใช้ได้นานอยู่นะ ตัวนี้ดีจริงๆเลยนะคะ คือแบบว่ามันมีแบบว่าขนตาเรียงแล้วก็หนาแล้วก็แบบว่าเป๊ะเวอร์อะไรก็จะมาดัดขนตากันก่อนเลยนะคะ การปัดมาสคาร่านะคะ ให้เอากระจกเนี่ยต่ำแล้วก็ขยี้อย่างนี้นะ ถ้าสมมติกระจกอย่างนี้มันอาจจะเลอะได้นะคะ การปัดขนตาล่างก็กระจกขึ้นแล้วมองต่ำอย่างนี้เก็ตปะ สลับกัน โอเคนะคะ ต่อไปก็จะปัดแก้มนะคะด้วยของ Sungrace อีกเช่นกันนะคะ ตึงดึง ด้วยความที่ของถูกและดีนะคะ มันมีอยู่จริงนะ เราก็จะใช้ของ Sungrace นะ ซึ่งวันนี้นะคะที่จะปัดสีก็คือจะเอาเป็นสีแบบสดใสหน่อยเหมือนกับว่าหน้าโดนบุ่มแดดมาแล้วแบบอากาศร้อนเลือดฝาดแบบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือจะใช้สีนี้นะคะ ปัดวิธีการปัดของเขานะที่ปกติชอบปัดนะก็คือจะปัดตรงนี้ช่วงนี้นะคะ คือหน้าแก้มใต้ตาหน้าแก้มนะคะ เพราะว่าถ้าวันไหนคลุมผ้าแบบปกตินะคะนั่นคือก็จะปิดหน้ามาถึงประมาณนี้เลยนะ มันก็จะไม่เห็นถ้าสมมติเราปัดข้างๆเนี่ยมันก็จะไม่เห็นเราก็จะปัดตรงนี้กัน มีคนถามว่าทำไมพี่เซล่าแต่งงานเร็วจังอะไรอย่างนี้นะ ก็คือจะบอกเลยนะคะว่าอย่างที่บอกไปเยอะแล้วเนาะว่าอิสลามเนี่ยไม่มีระบบแฟนเนาะเวลาเราทำอะไรมันถูกต้องอะไรก็คือต้องแต่งงาน
Follow, yeah, I'm gonna follow. I'm gonna follow your heart.
ก่อนที่เราจะลงไฮไลท์กันนะคะ ก็คือจะแนะนำให้ฉีดสเปรย์น้ำแร่ก่อนนะคะ พอฉีดปุ๊บให้หน้ามันเปียกเบาๆนะ แล้วเราก็เอาไฮไลท์เนี่ยลงเข้าไป มันจะทำให้ดูเหมือนกับว่ายิ่งพ็อปเข้าไปอีกนะคะ ไฮไลท์ที่เลือกใช้ในวันนี้นะคะ เป็นของ Sephora นะคะ แบบนี้ ดึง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 ซื้อนานมาก ในช่วงเซลล์นะคะ คือราคาเนี่ยพอได้อยู่นะไม่แพงเวอร์แบบว่า แล้วก็ไม่ได้ถูกเวอร์ แต่คือแบบว่า คือมันโอเคราแบบเหมาะสมราคาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจจริงๆว่าราคาเท่าไหร่ เพราะว่าซื้อมาเนี่ยมันเป็นเซตอะเป็นเซตแบบ4อันใหญ่ๆอะนะ แล้วเรามาแบ่ง แล้วมันก็จะเป็นแบบได้เล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะเอาสีไฮไลท์นะคะ หรือว่าสีไฮไลท์ที่ใครมีอยู่ก็ได้นะ ก็มาทาลงไปเลยนะคะ ตามสันจมูก ตรงแก้ม ปาก คาง หรือว่าจะเติมที่หัวตาอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ เงาวิบ <laughs> ที่สุดอะ เอาจริงมันจะไม่เงาขนาดนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ฉีดสเปรย์น้ำแร่ไป แล้วก็หัวตาก็คือจะใช้นิ้วเลยนะคะ ลิปวันนี้นะคะ เลือกใช้ของ Q Press นะคะ เป็นคอลเลกชันของ Bell นะคะ แบบนี้ สีที่ใช้ในวันนี้นะคะ คือสี True Love นะคะ คือสีเนี่ยเห็นว่าแอบแรงอยู่นะ เราก็วิธีแก้ ถ้าสมมติว่าใครมีลิปสีแดงสดอะไรอย่างงี้นะ คือเราจะแตะแค่ตรงกลางปากนิดหน่อย แล้วก็เอานิ้วเกี่ยออกข้างนอกนะคะ มันจะทำให้เราได้แบบว่าลุคที่ธรรมชาติ ปากธรรมชาติ ปากเป็นคนปากผิวอมชมพูอยู่แล้ว Q Press นี่ก็ถือว่าราคาดีมากนะ ไม่แพงเลย แล้วแบบว่าถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วก็โอเคมาก แล้วเทียบกับ packaging แล้วก็ความน่ารักของมันแล้วคือให้นะคะ ก็อาจจะประมาณนี้ แล้วก็เอานิ้วนะคะ เกลี่ย
Let's go. You're the only touch I need to make me whole.
แอนแอนแอนแล้วก็จะได้ลุคประมาณนี้ออกมานะคะ คือถ้าเกิดสมมติว่าขั้นตอนไหนที่มันไม่จำเป็นสำหรับคนที่รีบจริงๆนะคะ ก็ข้ามไปได้นะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมีอะไรดีๆมาบอกนะคะ นั่นก็คือตีดีดีดิง ความดีงามของ makeup base และแป้งนะคะ เราจะไม่เก็บไว้คนเดียวนะ ด้วยเราจะแจกนะคะ ทั้งหมด 10 รางวัลนะคะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือตามไปเล่นกันในเฟซได้นะคะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่อุตส่าห์มานั่งดูจนถึงวินาทีนี้นะคะ คือจะบอกว่า ไม่ค่อยอยากจะแต่งหน้าแบบแบ๊วๆใสๆแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า มันง่ายมาก อย่างที่เห็นไปคือมันง่ายมากนะคะ แค่แบบตาไม่กี่สีปากแก้มคือแบบปกติเลยนะคะ ก็ถ้าคือมีคนบอกว่าเป็นคนแต่งหน้าแบบเก่งหรือเปล่ามันถึงดูง่ายหรือว่าอะไรอย่างงี้นะคะ คือมันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าเก่งหรือไม่เก่งแต่มันเกี่ยวกับการที่ว่าเราแต่งบ่อยแค่ไหนนะคะ มันแบบว่าความเคยชินของเรานะคะ แบบว่าถ้าสมมติว่ายิ่งชินมันก็จะยิ่งเร็วแล้วมันก็จะเหมือนจะง่ายอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ